ครับสวัสดีครับพี่น้องอ่ามื้อนี้มาลงปลา
แป๊บนึงนะคะ
ทางบ้านดงบากนะครับผม ตำบล
แป๊บนึง
หนองไผ่ อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรครับพี่น้อง มื้อนี้ราคาบัตรอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับผม มารอลุ้นกันครับว่าผู้ใดจะมาครับมื้อนี้ครับผม
สองยก ยกเลยค่ะ
อ่าเริ่มแล้วครับพี่น้องอ่ามาลุ้นกัน ยกรอบแรกครับอ่า เข้าทุกด่างครับพี่น้องว้า ขาวจนบัวยกเข้า หน้ากล้องก็บ่เข้าเนาะด่างหน้ากล้อง อ่าพี่น้อง อ่า เข้าทุกคนครับพี่น้อง อ่าเข้าทุกคนครับ โอ้ปะตองก็มีนะครับพี่น้อง อ่าใครเร็วใครได้ครับผมพี่น้องดอกแรกครับผม
เอาเรเข้ามาระมาซื้อเอา องชาราคาไม่แพงของดีระมีคุณภาพเอาจะได้เป็นปลาเป็นปลามาซื้อเอาหมูชานา
ได้ยินแต่เสียงของใหญ่ จีนนะครับหลักๆครับพี่น้องที่เห็นโอ้คุณครับพี่น้องยังตักบ่หมดนะครับคุณนะ
หากใครยังไม่มีมุง
ยังตักรัวๆอยู่ครับ
เอาไว้ นอน
ตักบ่ได้เบิดอยู่ครับ
มาซื้อเอามุงชานา
คุณนะครับพี่น้องโอ้เป็นพวกเป็นพวกครับผม ปลาเขารั่วๆเลยครับพี่น้องคุณนะ ปึ๊บ โดดดีแท้
ยิ้มพิมพ์ทางหวาน น้องนางงามด้วยเนื้อเทพธิดา งาม
โอ้ยเสียเขียวกับเขานะครับพี่น้องมันเสียสีน้ำเงินน้ำเงินกับเขานะครับผม เรื่อยๆอยู่ครับ บาทละสองสามตัวว่านไปครับพี่น้อง โอ้คุณนะครับเสือดำพี่น้อง บาทละคุณโทคุณโทครับ บาทสองวันไปครับพี่น้อง อ่าบาทคุณโทคุณโทครับพี่น้องหาเงินเขาเรื่อยๆครับผม ว้าดอกนี้พี่น้องมันพกเลยครับ อ่าดอกคุณโทคุณโทกวานไปครับ ฮึบ โอ้ยโดดครับพี่น้องโดดจีนครับคุณนะหมวยกับมันนี่ครับผม จีนนะครับพี่น้อง ฮึบโอ้ไกลๆกับเขาได้ครับพี่น้องคุณนะ เขาเรื่อยๆอยู่ครับผม ฮึบโอ้ย ว่ายังเลยครับพี่น้อง ออกปลาจีนครับผม โอ้เสือสีน้ำเงินนะสะดุ้งเดินกับเขาครับพี่น้อง โอ้ครับพี่น้องบาทแล้วเป็นพวกเป็นพวกครับผมป้า <laughs> ยังเขาเรื่อยๆนะครับผม ฮึบโอ้เอาอันวันวันติดกัน <laughs> เสียนแหแหหน้ากล้อง อ๋อโคกผมครับพี่น้อง สะดุ้งต่อครับ ฮึบ อ่าเรียบร้อยครับผม โอ้คุณจ๋าครับโดดแล้วยังล่ะอ๋อจีนเขาครับพี่น้อง บาทเป็นพวกเป็นพวกครับผม ครับพี่น้อง เสือเขียวครับ เขาเรื่อยๆครับผม อ่าครับเบิ้งมวยอีสานครับขอเป็นพกครับพี่น้อง ถ้าแป้งหน้าเขาเป็นแม่นปันพม่าบัน <laughs> คุณนะเป็นพกเป็นพกอยู่ครับพี่น้อง ชึบป๊าดเสือเขียวครับพี่น้อง โอ้ข้างหน้ากับเขาครับคุณนะ โอ้เป็นพกเป็นพกเลยครับ หาปลายังเขาเรื่อยๆครับพี่น้อง ฮึบ อ่าบาทละสองสามตัวแล้วครับพี่น้อง ปล่อยไปตัวสองตัว คุณนะครับเขาเรื่อยๆนะครับผม นะครับ โอ้ครับโอ้คนโอ้ยมวยอีสานครับพี่น้องหน้าขาวเป็นแว่นเนี่ยคือว่ามันพม่าทาแป้ง อ่าคุณนะครับเขารั่วๆครับ โอ้ยคุณนะพี่น้องเป็นพกเลยครับ บาทสามบาทสี่เลย เอาสะดุ้งฟ้าเอาขึ้นฟังละเอาข้ามฟังละ เอาไปขึ้นขึ้นคักขึ้นแน่ได้บัด <laughs> เบิ่งครับพี่น้องหมดนะโอ้ปลาจีนใหญ่คู่หนึงเหรอครับพี่น้อง พี่น้องปลาจีนใหญ่คู่หนึงครับ เอาขึ้นฟังเลยครับ ไป ปึ๊บโอ้ยมานแท้เพิ่นนี่ครับ วานเขาสุกบาท อ่าเขาเรื่อยๆพี่น้องมันพกมันพกอยู่ครับผม อย่างนอกก็กรีดกราดแต่ทางคุณ โอ้ยเป็นพกเป็นพก <laughs> จริงครับพี่น้อง โอ้ครับพี่น้องเขาอยู่ด้วยครับเสือสมๆคุณน่ะเป็นโพกเลยครับโอ้ยไก่ๆใส่หมวกนะครับ เป็นโพกเลยครับคุณน่ะ ทางนั้นไม่ยังน้ำปัด <laughs> คนหลายให้ ฮึบ โอ้ครับพี่น้องเป็นพกเลยครับ อ๋อเป็นพกเป็นพกคุณนะ ยามมันมา โอ้ครับพี่น้อง สามตัว โอ้ครับ อ่าเป็นพกแล้วครับพี่น้อง โอ้ยปลาคอครับพี่น้องปลาคอไงเขาเอามวยครับ โอ้ยปลาคอไงเขาเอามวยอีสานครับพี่น้อง ปลาคอไงครับพี่น้อง โอ้ยผู้ใดครับเอาเอาได้บ่ได้ครับผมฮึบ ฮึบอ๋อเรียบร้อยครับ เสร็จไป โอ้ผู้ใดโดดดงแดงดงแดงครับพี่น้อง ปลาดอกนี่เป็นพวกอีกแล้วครับ โทษโทษโทษครับผู้ใดปลา ยามมามาเป็นหมู่เลยครับพี่น้อง อ่ายังได้เรื่อยๆอยู่ครับพี่น้องบาทสองบาทสามครับผม
ผู้ใดมีสอบบ่ไปปั้นนั่นแหน่
ปาดนี่ครับพี่น้องยังเขาเรื่อยๆอยู่ครับพี่นะปาด สี่ตัวหาโทว่านไปครับ ฮึบ สองสามครับพี่น้องสี่หุ่น เป็นพกเป็นพกครับ สี่ห้าโตเป็นด้วยนะครับพี่น้อง โอ้สี่หาครับพี่น้องคุณ โอ้ยางไหลยางไหลยางไหลโอ้สะดุ้งยางสะดุ้งยาง ฮึบ โอ้สามครับพี่น้อง โอ้ หมวกแดงครับพี่น้องมานแท้ โคกเป็นโคกเลยครับคุณนะ โอ้ครับ สามสี่ครับ โอ้ครับพี่น้อง เขาเป็นพวกเป็นพวกอยู่ครับ เสือส่งหมดไกลกับเขาครับพี่น้อง โอ้ปลาคอใหญ่ครับพี่น้องปลาคอใหญ่ เอาพูดนะครับได้บ่ได้ครับผม ฮึบโอ้ตักง่ายแท้ <laughs> คนตักไว้ก็ไว้ครับพี่น้องคอใหญ่ครับผม โอ้ เขาเรื่อยๆครับพี่น้องภูบันได อ้าเป็นโพกเป็นโพกมา ครับเบิ้งแหครับเพิ่นได้ปลาคอใหญ่ครับพี่น้องอ่าปลาคอใหญ่ครับโซ่นะครับผม <laughs> อ่าแหฟังครับพี่น้อง โอ้หุ่นสองตัวบนต้นนี้ครับโอ้คู่หนึ่งเลยวะ ครับจะสรุปไปเบิ้งเอาข่าวแล้วครับพี่น้องอันนี้มันเต็ม ของเพื่อนเด้อเพื่อนเอาขึ้นมาเทครับพี่น้องอ่าเต็มเลยครับเบิ้งเอาครับพี่น้อง สรุปให้เบิ้งเอาข่าวนะครับผม คุณอาเทใส่กระสอบครับพี่น้องเว้ย อันนี้ของเซียนแหครับพี่น้องเบิ้งเบิ้งปลานะครับ คุณนะโอ้ตัวปลานิ่นอ่าประมาณนี้นะครับพี่น้อง คร่าวๆครับผม โอ้เพิ่นเทออกกวงหันเต็มเคียงนึงแล้วพี่น้องว่าปลานิ่นครับพี่น้อง นี่เบิ้งคร่าวๆครับผม นี่ครับเต็มเคียงเคียงนี้ครับเที่ยวขึ้นมาครับผมพี่น้องพี่น้องโอ้ยได้ปลาคอใหญ่ ปาดวาอยู่มุดหยังวะสั่น <laughs> เปิดกล่องมาด้าน ปาดปลาคอใหญ่อย่าปล่อยปลาอย่าปล่อยปลาจับปลาไว้ จับปลาไว้จับปลาไว้ จับปลาไว้ พันไว้พันไว้พันไว้ เอาปลาก็เอาอุ้มปลาขึ้นไปกับเหียเอาเนี่ยอุ้มไปเลยแนวใส่อยู่ใส่ อุ้มอุ้มเออนั่นแหละฮะปลาคอใหญ่ครับพี่น้อง เพื่อนเอาขึ้นมาขายก่อนนี่ซื้อนะครับ
จับแม่นั่งซอยผู้ตู้แม่ลูกฮะ ปลาคอใหญ่ ลูกปลาปังละปลา ปลาห้ามยังไม่หนักเลย
โอ้
โอ้เต็มแล้ว
เกือบเต็มถัง
อันนี้ ตัวอีกคือจิบบ่ได้เมียบ้าน เขาเห็นเรียกก็รุ่นนี้
ครับเบิ่งตัวปลาพี่น้องปลานิ่นครับ
แต่ละถุงแน่นถุง
เอาถุงมาปล่อยอยู่ไสล่ะ
ประมาณนี้นะครับผม
เดี๋ยวเด้อข้างคนเพิ่น
อันนี้รอบที่สองนี่ครับ <laughs> เต็มอีกแล้ว อ่า โอ้เต็มสอบ <laughs> รอบสองครับพี่น้องอันนี้
มาเลยปะ
โคตรโพ่อ่าผู้มันมัน อ่าครับพี่น้องมาเบิ่งของอีกเจ้าหนึ่งมันขึ้นมาแล้วครับผม ประมาณนี้นะครับผม โอ้ปลาคอตาบอดป่ะเนี่ย
บ่บอกเด้อ
นี่ครับยอดปลาคอใหญ่ ครับประมาณนี้นะครับผม ครับพี่น้องก็สรุปไปเบื้องคร่าวๆก็จะประมาณนั้นนะครับผมบ่สามารถที่ว่าจะสรุปให้เบิ่งได้ทุกคนนะครับผมเพราะว่าคนมันหลายครับบ่รู้ว่าไผขึ้นแน่บ่ขึ้นแน่ครับพี่น้อง อ่าเจอกันบ่หน้าครับผม สวัสดีครับ